สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาเหล่าแก๊งวัวควายไปอาบน้ำกันนะครับ นี่อันนี้คือ
จ่าฝูง
จ่าฝูงนะครับหัวหน้าแก๊ง โอ้ยแล้วนั่นอะไรครับน่ะลูกโป่งน้ำบนรถเหรอ
รถขนลูกโป่งน้ำ
ไหนเราไปดูดิเราขนไปไหน
โอ้โห
ลูกโป่งน้ำ
<laughs> ไปเก็บมาแล้วไปเก็บมาแล้ว
น้ำมาแล้ว
โอ้โห
น้ำมาแล้ว
ไหนลูกโป่งน้ำเหรอนี่ ไปเล่นลูกโป่งน้ำกันมา ไปเล่นสไลเดอร์กันมา แม่นี่มาแม่
โอ้โห
ดูนะครับ
ลูกโป่งน้ำมีหมดเลย ไดโนเสาร์ก็มาเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มาเรามาดูรถกัน มาปล่อยมา อ้าวอันนี้มันล้าง
ไปเลยเอา
ล้างทางของ
ไปมา
อ่ะ
เลยป้า
ไป อ่ะ
เออ
ปล่อยนี้ปล่อยนี้ปล่อยนี้อ่ะ1 2 3อ่ะปล่อยเต็มตัว ไป
เออ
เดี๋ยวความให้
บายบาย